สวัสดี เช้าวันที่สี่อมก๋อยซอแอะโคพาโดเริ่มวันเบาๆ สิบโมงครับด้วยเส้นทางแนว adventure ทรายปูนแตกแล้วก็ขึ้นเขาครับวันนี้หนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมื่อวานวันที่สามเส้นทางสวยมากยาวหน่อยสองร้อยสิบห้ากิโล free run ประมาณเจ็ดสิบโลครับเมื่อวานส่วนวันนี้หนึ่งร้อยสามสิบโล เป็นยังไง มาดูกัน เมมเรือน้อยบ๊ายบาย ตรงนี้ไป ปิตุคีนะ พระธาตุปิตุคี ไม่หลงพี่แต่ผมหามุมอยู่ ต้องลองไปดูก่อน ว่าตรงนี้แผนที่กันหนึ่งไม่มี โอ้ยรอดมาได้ไง เกือบ ถูกต้อง ประสบภัยไรเดอร์ครับวันนี้ บอกเลยว่า ทางมันทางเอนดูโร คือเดี๋ยวต้องกลับไปปรับเส้นทางใหม่ของวันที่สี่ อาจจะทำให้เป็นเส้นทางที่ขี่ท่องเที่ยวมากขึ้น ดูสภาพทาง เดี๋ยวผม พาลง ผมไหลลงก่อนเลยนะ ได้อีกครับได้อีกได้อีกได้อีก อ่ะพอ ใช่ละ อันนี้ครับหมู่บ้านตรงไปก็ได้พี่ ลงมานู่นนี่ กลับรถเลย เออจะบอกว่าวันนี้เส้นทาง <laughs> วันที่สี่
จบลงอย่างรวดเร็ว
จบลงอย่างรวดเร็ว
พาผมมาทำอะไรเนี่ย
อะไร จบลงที่ร้านก๋วยเตี๋ยว
กี่ชั่วโมงแล้วสองชั่วโมง
สองชั่วโมง ก็
จบทริปแล้ว
ถอนทัพครับเดี๋ยววิ่งถนนดำแล้วก็รถ เอนดูโรก็ยกกระบะชาวบ้านไปที่บ้านแม่ตื่นเดี๋ยวไปนั่งคุยกันตอนบ่ายๆเย็นๆเลยนะกัน ปิดไปด้วยก๋วยเตี๋ยวนะ คุณค่า เลี้ยวหันมามองกันสัก คิดดูแล้วกันว่าขี่ไปไหนก็มีแต่คนรู้จักไม่ใช่ไม่ใช่รู้จักผมนะรู้จักคนนี้พี่อาทิตย์พี่อาทิตย์นี่โหแถวแถวแม่ตื่นนี่ต้องบอกเขาเลยเป็นคน อีกคนหนึ่งที่ ช่วยวางเส้นทางรูทนี้เลยนะ พี่อาทิตย์ เส้นทางที่ผมไปมาเป็นไง เขาไม่ไปกัน
สนุกพี่สนุกความจริงเป็นเส้นทางที่สนุกนะครับ
ผมเพิ่งจริงๆมันต้องเลี้ยวสอง
ใช่ครับ
เออ สองแล้วไปไหนต่อ
ความจริงจะไป ถึงสองพูดถึงจากอมก๋อยมาจะมาที่ห้วยโขงสองแล้วก็แม่ละอา ลูกุดูมาห้วยยาบเข้าซิบแลเข้าไม่ตื่น
ที่แบบแม่ตื่นอืม
ความจริงจะวิ่งทางดิน แต่วันนี้ผิดแผน
ผิดแผนผมมาอยากไปโคพาโดไง
อ๋อขึ้นโคครับ
เออแล้วมันก็จะไปลงซอแอะไงคือจะต้องไปเส้นนั้นไง
อ่า ครับครับ
แต่ผิดแผน
ครับ
ก็เลยมาเจอกันตรงนี้
ไม่เป็นไรโอกาสหน้ายังมีครับ
<laughs> ยังไง ขอบคุณพี่อาทิตย์มากครับ อืม
ยินดีครับ
ได้เจอตัวจริงแล้ว
ขอบคุณแม่
พี่อาทิตย์ การเดินทางวันที่สี่ ก็มีการปรับแผนเล็กน้อยเส้นทางที่วางไว้ก็ ในตอนเช้ามันเป็นเส้นทางเหมือนเส้นทางเอนดูโรมากกว่า เลยทำให้ทีมเหนื่อยเกินไปก็เลย ชวนกันกลับ แล้วก็ใช้ เส้นหนึ่งศูนย์เก้าเก้าวิ่งไปบ้านแม่ตื่น ถนนค่อนข้างดี ขี่รถก็โค้งไปโค้งมาสนุกดีนะครับตามแบบนี้ วันนี้ก็จะเป็นวันสั้นๆ ใครใช้รถ adventure น่าจะขี่สนุก ยังไงก็เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านแม่ตื่นครับบ๊ายบาย
A few moments later.
สวัสดีเช้าวันที่ห้า กับพี่พี่ออฟโรดมา แถวนี้ทุกเดือนนะครับพี่ๆเขาบอก นี่ ไม่เรียกพี่ดีกว่า
ครับ เมื่อคนเรียกลุงเมื่อวานนี้ยังไม่ฟื้น
นั่นไงผมเลยเรียกพี่ผมเลยยังตื่นได้อยู่นะฮะ วันนี้กลับบ้านตากแล้วครับผ่านลาดนาไฮสัมปะป่วยแล้วก็ขึ้นแพวัวกลับนะครับติดต่อแพวัวเรียบร้อยแล้วตอนนี้เจ็ดโมง รีบออกหน่อยฮะบ้านไก่เวลาน้อย มาเยอะแล้วเมียคิดถึงแล้วครับเดี๋ยวไปกินข้าวเช้าแล้วออกครับบ๊ายบาย เอ่อและนี่คือวิธีการ service รถกลางทางนะครับว่ามีอะไร ก็ทำทำไปก่อนนะ
เขาตะโกนเรียกกันอยู่เนี่ย ไปเราไป
ออกจากที่พักแม่ตื่นแล้วกำลังมุ่งหน้าไปหินลาดนาไฮ แล้วก็สันปะป่วยข้ามแพวัวนะครับ นัดผู้ใหญ่สายันไว้ตอนประมาณ สิบเอ็ดโมง เราจะไปให้ทันทางดีขึ้นจากสองปีที่แล้ว ปีกว่า บ้านหินลาดนาไฮ มา ถึงแยกแล้วครับก็เลี้ยวขวาไปบ้านหินลาดนาไฮจะผ่านบ้านผาดำก่อน โอ้โห หมู่บ้านหินลาดนาไฮแล้วครับ ใช่ใช่ใช่ เข้าหมู่บ้านไปเลยครับไปพักหมู่บ้านเลย โอ้ สุดยอด โอ้นี่ จบปริญญาตรีเรียบร้อยแล้วครับทริปนี้และทิว สะพานไม้ไผ่ บัวบัว นะครับซื้อไก่ย่างมากินบนเรือ ขี่รถลงเขื่อนและไก่ย่าง ถ้ามีปัญหาดันอย่างเดียว โอ้โหเชี่ย ฮัลโหลฮัลโหลขึ้นเรือแพเรียบร้อยแล้ว จบทริปโดยสวัสดิภาพครับ สนุกสนานห้าวันสี่คืน Asia Adventure Trail นะครับกับขี่กากปากเทพ MotoRider ทริปนี้สนุกลั่นไปหนึ่งวันครับต้องเปลี่ยนแผน ตอนนี้นี่วิวอย่างสวย นี่ข้างหลัง ก็ลำแซบอยู่ข้างหลังนู่น นะครับกินข้าวเที่ยงแล้วก็ ปิดทริป จบคลิปนี้ไปณตรงนี้เลยนะครับยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้า อยากให้ไปไหนอยากให้ไปหาใคร ทักมา เจอหน้ากันก็กระโดดใส่ได้นะครับ แล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ อ่า ถึงแล้วครับนี่ผู้ใหญ่สายัน เดี๋ยวผมเอาเบอร์โทรไว้ให้นะ ใครจะมา สันป่าป่วย ให้โทรหาเลย โทรหาผู้ใหญ่สายันได้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ให้ในคลิป ไปแล้ว